There will be no mercy.
First blood.
Scarlet Sickle.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Dark. Catch me.
You have defeated an enemy.
หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมีไอดีเทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวย ไว้เล่นราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท พี่ขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยไม่โกง ทางช่องพี่รับประกันความปลอดภัยได้เลย ใครสนใจ ไอ ดี ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจที่ใต้คลิปนะครับ
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวเป็น skin ฟรีผีกระสือ อันนี้กันเนาะ ปลดล็อกเพื่อรับ skin กระสือฟรี ก็ใครสนใจคลิกได้เลยเนาะ โดยระยะเวลากิจกรรมเนาะ มันตั้งแต่ สาม กันยาแล้วล่ะ มันจะหมดวันที่ สิบแปด กันยายนนี้เท่านั้นนะ ก็ถ้าเราเข้า login ประมาณวันที่สิบอะเนาะที่ผ่านมา ก็มันก็จะมีเขาเหมือนว่าจะได้ได้ชิ้นเหมือนอารมณ์เหมือนชิ้นส่วนเพิ่มเติมมั้ง ก็จะสามารถ นำมาแลกเป็น skin ของอันนี้ได้เนาะ ลืมชื่อชื่ออะไรนะ อ๋อมาจ้า ใช่ใช่เป็น skin ของมาจ้า จะบอกว่าก็ไม่เล่นมามาจ้ามาก็ นานอยู่นะ เป็นตัวที่ เห็นเขาไปเล่น fighter เหรอแต่บางทีเราก็ไปเล่น mage เนาะเมื่อก่อนนะนะแต่ตอนนี้ก็ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเอามาลองเล่นแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะว่า skin นี้จะเป็นยังไงบ้าง ก็แต่คิดว่านะว่าส่วนใหญ่ skin ฟรีอย่างงี้มันจะมีเอฟเฟกต์อะไร แต่ว่ามันเป็น skin ใหม่ที่เข้ามาเนาะก็ลองลองมาเล่นดู อย่างน้อยเป็น mage น่าจะพอเล่นได้ ก็คลิกเข้ามาเลย นี่ได้พอได้ชิ้นส่วนครบแล้วใช่ไหม
Grovel before your queen!
เราจะได้ skin ฟรีของมาจ้า skin นี้ไปเลย ก็สวยนะ skin มาจ้า ใช้ได้ใช้ได้ แต่คิดว่ามีเอฟเฟกต์อะไร แต่ว่าดูเป็นกระสือกระสือ <laughs> เพราะอะไรเพราะเขาเอาหัวใจข้างหลังปะอันนี้ไม่รู้เกี่ยวปะนะ โอเค ก็รับประมาณนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเอาไปเล่นในตัวเกมเนาะ มาดูกันว่า skin นี้ของมาจ้าไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
Hello, world! I'm back!
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้าตัวเกมกันเนาะมันดู skin นี้ของมาจ้ากัน ก็เป็น limited สีเขียวแหละคงไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเป็นพิเศษ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่ว่าดูจากอันเนี้ย เราว่ามันก็สวยนะ เอฟเฟกต์อืม ดูจากชุดก็สวยนะ เราชอบที่มี
I will reclaim what is rightfully mine.
แมลงวันเหรอ เออ มีแมลงวันมาดูน่าเกลียดจังเลย อะไรดีแมลงอะไรสักอย่างนะผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็สวยนะครับ skin ของมาจ้าโอ้โอ้โอ้อิกกี้เหรอ โอ้โห แล้วดูมีแต่แบบเอฟเฟกต์ ก็ถือว่าใช้ได้แหละ เดี๋ยวค่อยๆเล่นกันไปโนมาจ้า เราก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกนะ <laughs> ไม่ได้จับมาจ้ามานานแล้ว เดี๋ยวค่อยๆดูว่าเป็นยังไง อ่ะ ไปช่วยไปช่วย มา
There will be no mercy.
เอ้ย นี่ไง เออ โอ้โห อยากออกตัดเลือดเลยอะ <laughs> โอ้แต่โอ้โอ้โอ้ย
First blood.
เฮ้ย อาราม อารามยอมสละตัว
An ally has been defeated.
เอ้ ย ยังไงล่ะ คิวอาราม ได้
You have defeated an enemy.
มาจ้าโหดเปล่า นี่เนี่ย อุ้ย <laughs> โอเคก็ค่อยเล่นไปเนาะ นี่เนี่ย ถ้าอันนี้ก็เล่นจำตามที่จำได้ก็คือเหมือน skill หนึ่งก็จะปล่อยเป็นเหมือนคลื่นพลังออกไปใช่ป่ะ skill สองก็เนี่ย เรียกว่าอะไร มันโจมตี auto อะ แต่จำไม่ได้กี่เป้าหมายเนาะ นี่
My
คุณไม่ชอบไปที่ มันตอมข้างๆเลย
and complete.
โอ้ยมาจ้า อ่าเคลียร์ creep อ้าว อิกกี้ ถึงวะ เอ้ย ถึงระยะด้วย
skill ultimate พร้อมแล้ว
เสียดาย อุ้ย
โจมตี
เดี๋ยวลองแปลงร่างเป็นกระสือไหม <laughs> อยากรู้เหมือนกัน ulti เป็นกระสือนี่นา ไม่รู้ว่า skin อื่นเป็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวน่าจะเอา skin อื่นมาลองเล่นดูของมาจ้าอืม
skill ultimate พร้อมแล้ว
ค่อยๆค่อยๆไปแล้วกันเนาะ มาเปล่าอิกกี้ เอ้ย ไม่มาทางนี้อ่ะ
I choose the
เจอฟอร์เรนไปอิกกี้ไม่กล้าวิ่งมาเลย
ash and flame.
โอเค ก็ค่อยๆไปเนาะ เอาไงต่อ เอาไงต่อ
An ally has been defeated.
โอ้ย เอาไงดี ไปเลยไหม เออ ไปเลยก็ได้
Scarlet
อุ้ย นี่โดนด้วย อุ้ย ใจเย็น ใจเย็นอเลน อุ้ย หัวร้อน ร้อนเลยอุ้ย
กำลังไป
แรงจัง อ้าว สุนัขไปไหนจ๊ะ อ้าว ไป โอ้โอ้เละ อะไรไม่อยู่ละ <laughs> ค่อยๆเล่นไปมาจ้า เออ เออ อ่ะไปไปไปตำแหน่งเคลียร์เลนอย่างเดียวเลย มาช่วย
An ally has been defeated.
ช่วย กดไปหนึ่งครั้ง จริงๆ skill สองมัน heal เลยด้วยนะ เออ เนี่ย ชุบชุบ
An ally has been defeated.
หลายๆเป้า หมายนี่ พยายามอยู่กลางวงอ่ะ จริงไม่ค่อยอยากอยู่กลางวงไฟเลยอ่ะ พอดีตัว mage มันค่อนข้างอ่อนนะเนาะ เอา ทำไมเขาดูทะเลาะกันบ่อยจัง อุ้ยเราจะจัดการเอลสูได้ไหมเดี๋ยวเราลอง
The crimson flame
เดี๋ยวลองดู ulti กันนะ นี่เอ้ยเหลือแต่หัวจริงด้วย โอ้ยมี flick อ่ะ นี่เนี่ยไม่ยอม
You have defeated an enemy.
นี่ไอ คิวตาย โอ้ย
Executed.
อยากเห็น skin ไม่อยากเขียน ulti ulti เป็นแบบกระสือจริงๆอะเหลือแต่หัว น่ากลัว เราชอบแบบเดิมมากกว่าแบบเดิมมันเท่กว่าเนาะ เออเขาคิดก็คิดได้ไงเนาะให้เป็นกระสือ สงสาร จริงตัวนี้ก็เล่นยากอยู่แล้วนะ โอ้ย ไม่ค่อยคนเอามาเล่นเลย เราว่ามันเล่นยากอะ ที่จริงเหมือน skill สองมันดีมากเลยนะ แต่แบบ มันมันต้องอยู่นะกลางดง fight ไงแต่
An enemy has been defeated.
แบบ โดยปกติแล้วตัวนี้มันค่อนข้างบางอะเนาะอยู่ตัวคนผู้สร้างอาจจะคิดว่าแบบ ulti มันโหดอยู่แล้วอะมันอาจจะเข้าออก fight ได้ง่ายอยู่แล้วด้วยมั้ง แต่เราก็ก็รู้สึกยังไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ เอ้ยโดนปะโดน แต่ไม่ตาย <laughs> โอเค เอาไงคุณพี่จะเข้ามาไหมไม่เข้าลงล่างแล้วนะ เฮ้ยได้แต่เคลียร์ creep ไปวันๆนะ
I choose the path of
เยี่ยม
and flame.
ฟอร์เรนแบกไปเลยนะ
An enemy has been defeated.
นี่เป็นกระสือเลยอ่า ไปดีกว่า
The iron defense line has
เคลียร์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 
The ballista.
ตีป้อม
An ally has been defeated.
ป้อมจะแตกไหมหรือเพื่อนเราจะตัวแตกก่อน
An enemy has been defeated.
เอ้ย เอ้ยจัดการ
An ally has been defeated.
เอาอารัมก็จัดการไอ้นี่
Double kill.
โอ้โหโอ้โห อะอ้าว
My
จะมาลาซะหน่อย
Triple kill.
<laughs> triple kill โหดเกิน
Shut down.
มาแล้วไม่อยู่แล้ว อ่ะปล่อยไว้ นี่ เอ้าไม่โดน จะได้ slow หน่อยไง โอเค กลับเลนกลับเลน โอ้ย เป็นมาจ้าก็เหนื่อยกันนะ เคลียร์เลนเนี่ย ไม่ต้องมาจ้าหรอกทุกตัว นั่งเคลียร์เลน เหนื่อยเลย เหนื่อยเลย โอเค โอ้โห โอ้โห จะจับไหม คงไม่จับมาจ้าหรอกมั้ง เนาะ เนาะ ไม่จับมาจ้าหรอกเนาะ <laughs> กลัวโดนจับอยู่ เอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวขอบคุณนะ เมื่อกี้อาจจะโดนอารัมจับแล้ว อิกกี้ผลักออกมา อุ้ย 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 เอ้ย ยังไง
An enemy has been defeated.
โอ้ย โดนแค่นี้
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย นี่แต่ฮิวเลือดได้ดีแหละ มาจ้าเป็นตัวที่ดีอย่างหนึ่งนะ เราชอบที่ว่ามันไม่แบบไม่ใช้มานาใช่ปะ แล้วก็คือฮิวเลือดได้ด้วย ก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นมาจ้าไปเลย เออ skill หนึ่งมันช้าไปเนอะ เอ้ย เฮ้ยอุ้ยนี้เดียวเองอะ
An ally has been defeated.
นิดเดียวเอง โอ้ย เหนื่อยเลย ไม่อยู่แล้ว <laughs> ไหนเช็คพุ่มสิ เฮ้ย เหนื่อยจัง ไอ้กลับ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  จะอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 
An enemy has been defeated.
อีกกี้ โอ้โห ไม่มี ulti อ่ะ อ๋อเราตายละ
You have been defeated.
อ้ายเสียดายให้มี ulti เมื่อกี้นะ เอ้ย ช่างเถอะ
Your team has destroyed a tower.
เอ อ ทำลายป้อมมาเรียบร้อย โอเค ออกนี่แล้วกัน เราบอกก่อนแล้ว item ที่เสร็จเนี่ยก็ไม่ได้คิดเองนะเขาคือออกตามเขาแนะนำเลย คิดเองไม่ออกอ่ะ มาจ้าได้ยังไงอ่ะ
Yes, eat your
เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ เก่ง
An Enemy has been defeated.
อ่ะวิ่งไป วิ่งไป วิ่ง ไม่ชอบแมลงวันเลย
An enemy has been defeated.
เออ ก็เข้าใจความเป็นกระสือแหละ แต่ก็คือแบบ อืม
An enemy has been defeated.
มันดูแบบ อืม
An ally has been defeated.
ไม่ชอบเลย
Enemy double kill.
โอเคก็ skin มาจ้าก็ อันนี้แหละเนาะ
Your team has destroyed a tower.
เราชอบอันที่มันเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์อะอันนั้นน่ะสวย สวยมาก มาจ้าคือ skin นั้นคือสวยมาก
Enemy triple kill.
แต่ไม่ค่อยได้คนเล่นมาจ้าหรอก นานๆจะเห็นคนเอามาเล่นสักที แบบเผื่ออยากแบบลองอะไรใหม่ๆอะ เอ้ย ตายไหม โอ้ย ไม่ตายอ่ะ เฮ้ยโอ้ยได้เลือดได้เห็นปะเลือดวิ่งมา น่ารัก โอ้ย เสียดาย เมื่อกี้จัดการกับดิเทน่าไม่ได้
I choose the path of ash and flame.
เสียใจ นิดเดียวเอง โอเค ก็ค่อยๆเล่นไปเนาะ เฮ้ย
Our Slayer Lane tower is under attack.
แล้วบทมา จ้าเคลียร์ creep แล้วหนึ่ง โอเค เดี๋ยว อ้าว โอ้โอ้อ้าว โอ้ โอ้ เละ เละ เละเลย
In your eyes.
อุ้ย เออ เอาสิ แหม หนีอาเลน
พร้อมแล้ว
นี่เนี่ย สูบเลือด สูบวิญญาณ
My vengeance will be sweet and complete.
ไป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  ไป ฮึบ
Your team has destroyed a tower.
นี่เนี่ย
An enemy has been defeated.
โอเค นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย
Enemy ultimate.
เอ้ย ทำไมเรียน่าโหดมาก
Enemy double kill.
โหดจริง อ้าว อีกกี้ สวัสดีจ้า โอ้ย อีกนิดเดียวเองอะ
Executed.
เสียดายอะตั้งแต่ลิเลียน่าละ damage เราเบาไปหรอ อ้าว เละ เละ เราไปละ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย จะรอดไหมอะ ไม่มี ulti ด้วย ไม่รอดด้วย เอ้ย ฮิวเลือดมานิดนึง
Enemy bloodbath.
อ้าว ซีเนียล นายคือความหวัง อ่ะ จัดการไม่ได้เหรอ เอาตัดเลือดก็ตัดเลือด เออ
Shut
เยี่ยม อ่ะ รอดไหม
An ally has been defeated.
ไม่รอด โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้โอ้โหดอยู่เด้อ โหดอยู่ รอดไหม รอดไหม
An ally has been defeated.
อืม ไม่รอด โอเค เพื่อนฟาร์มกันไปเนาะ เอ้ย มาจ้า ค่อยๆเล่นไปมาจ้า ไป วิ่ง เกลียดแมลงวันรอบๆมาก
Dark Slayer has Incredible!
เอ้ยดูเงี้ยจกกระปกอะ
Fill my children.
นี่ไม่ชอบเลยแต่
Dark Slayer has been summoned.
ก็ พยายามดีอะเนาะ ให้มันเป็นธีมกระสือ ธีมกระสือ เออ แต่กระสือต้องมีปอดด้วยไม่ใช่เหรอ
Our Slayer Lane tower is under attack.
ใช่ ปะเวลาลอยมันต้องมีปอดมีลำไส้ อะ
I will reclaim
แล้วแดงๆอ้าวอ้าวอ้าวอารัม
what is rightfully mine.
หาเรื่องสิแล้ว อุ้ย ไม่ดี อุ้ย เจ็บเด้อ เจ็บเด้อ เอ้ย เข้าป่ะเข้าป่ะอืม
Ally has been defeated.
อืมอืมอีกกี้อุ้ย นี่นี่
Crimson Wave.
โอ้ยนี่เดียวเอง
An enemy has been defeated.
โอ้ โอ้โห หนีรอดไหมเพราะว่าเราจะรอดไหม ไม่รู้หนีแล้วไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้ว เออขอเลือด
You have defeated an enemy.
อ้าวไปฆ่าอิกกี้ตอนไหนเนี่ย <laughs> งงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เอ อ เออว่ะสุดนะ
I choose the path of ash and flame.
ก็เล่นมารู้เลยเล่นมาจ้า ไม่เก่งเลย <laughs> ค่อยๆเล่นไปเนาะ มาจ้าอาจจะมีอันติไว้หนีอย่างเดียวอะไรนะเนี่ย เราก็พยายามเอาอันติเข้าเหมือนกันนะ พยายามล้าอยู่เหมือนกันแต่ว่าคือล้ายังยากเลย แต่ฮิวแป๊บเดียวเลือดก็เต็มแล้วดู ก็ เรียกว่าอะไรจัดการคีปไปเลยก็ฮิวเยอะอยู่นะมา
My vengeance will be sweet
จ้า ถ้าคนเล่นเป็นนะซึ่งเราไม่ใช่คนเล่นเป็น
and complete. Smoke in your eyes.
อุ้ย นี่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 หัวกระสือ <laughs> โอ้ยชอบชอบกิมมิกกระสือจังเลย ถ้าเรามีท่าเต้นมาจ้าก็ดีสิ เต้นตรงเนี้ย <laughs> ไม่ได้เต้นเลย โอเค มาวาร์ปกลับมา กระสือมาแล้วจ้า กระสือมาแล้วจ้า น่าแบบอืม
The crimson flame
ไม่ชอบแมงวันเลย เอาแมงวันออกไปที
shall light my way.
Enemy ultimate.
เออ อาจจะเป็นกิมมิคของ skin นี้ที่แมงวัน
Enemy double kill.
รับไม่ได้ <laughs> อ้าวอ้าว โอ้โอ้โอ้โหดอยู่เด้อ เข้าไหมพักพวก
Scarlet Sickle.
เอ้ย มาไหม ไม่มีใครมา เออ คอยช่วยเหลือมาจ้าถูกต้อง
I will reclaim what is rightfully mine.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องช่วยช่วยโอ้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 ยหลบโอ้โหวิ่งหลบ วิ่งหลบกระสุนสงคราม สุดๆไปเลย อีกกี้โหดอยู่เด้อ ทำเป็นเล่นไปแรงอยู่นะ
Been destroyed.
อันนี้เปล่าใช่ ด้วย
You have been defeated.
อ้าลีเนน่านิสัยไม่ด
An enemy has been defeated.
ี โอ้โหโห โดนจับ โอ้โห ฟอร์เรน น่าสงสาร โอ้โห
An enemy has been defeated.
นักสู้สุด ฟอร์เรนเลือกแค่นั้นนายก็ยัง เฮ้ย
Enemy bloodbath.
เขาปาดอกแม่นอยู่นะนิดเดียวเอง
Ultimate.
เฮ้ย เฮ้ย ฟอร์เรนยังโหด
Double kill.
โหดมาก ฟอร์เรนกับ อาเรน อ้าวมีแต่คนแบกเราแล้วตอนนี้ <laughs> เป็น assist ไปแล้วล่ะ kill ไม่ค่อยได้เลยอ่ะ แง่ เสียดาย เสียใจ สอง หนึ่ง ก็แล้ว มา
Your team has destroyed a tower.
มีหัวใจสองดวงนะมาจ้า มาจ้าเป็นคนสองใจ เห็นป่ะ อยู่ข้างหลัง น่าเป็นสามใจป่ะ รวมตัวเองด้วย <laughs> มาจ้าเป็นคนสองใจ อิว โอเค มา ป้าย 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 ฮึบฮึบ นี่เนี่ยนี่เนี่ยเอ้ย โอเคอีกนิดนึงเนี่ยเร็วอยู่นะ ก็คือต่อต้องให้มาจ้ายืนสักพักนึงอะ ถึงจะแบบ ulti นางเพราะว่า skill นางเหมือนต้องรอ cooldown เยอะอยู่ มันไม่ได้สามารถแบบกดได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ย
An enemy has been defeated.
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โหโอ้โหเลเซอร์จ่อหัวเลยจ้า ดีนะมี ulti ไว้หลบหนี มาจ้านะมาจ้า เล่นยากอยู่เด้อนี่ได้ทีมเพื่อนแบกก็เลยแบบอืม เล่นสบายนิดนึง ก็คือถ้าไม่มีเพื่อนแบกก็คืออาจจะเล่นยาก
My vengeance will be sweet and complete.
มากๆ อุ้ย อุ้ย มา เข้าเลยไหมอาเรนเนี่ยตีป้อมเลย ตีก็ได้ตีคนเดียว
An ally has been defeated.
ขำๆเออไปไปไปเคลียร์เคลียร์
Your team has destroyed a tower.
สามทางเลยไหมสามทาง เลยไหม เอ้ยนี่เนี่ยปาด อุ้ยไม่ถึงอะอยู่ในใช้ skill สอง โอ้ย เล่นยากเออ โอเค เรียบร้อยโอ้โอ้โอ้ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เป็นกระสือแล้วหนึ่ง <laughs> โอเคค่อยๆไปนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยเออเออ อืม นี่เนี่ยนี่เนี่ย โอเคเรียบร้อย
The crimson flame shall light my way.
อุ้ย มังกรจะเปลี่ยนร่างแล้ว Abyssal Dragon ไปไปไป เลยต่อดีจ้า ฮึบฮิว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  เฮ้ยเฮ้ยต้องมาช่วย โอ้โห
There will be no mercy.
โอ้โห เฮ้ยว่าจะล้าซะหน่อย
An enemy has been defeated.
กด skill บาทันเดอร์ ล้าไม่ได้หรอกยาก มาจ้า พยายามแล้วมาจ้าพยายามแล้วจริงๆ โอ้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  เกือบได้มุนหัวแล้วหนึ่ง เอาไงไปเปล่าไปปะอุ้ย <laughs> ติดกำแพง <laughs> ติดกำแพงอุ้ยอุ้ย
I will reclaim
เบื่อดิเลียน่าจัง
what is rightfully mine.
อุ้ย ตกใจนะ
Skill ultimate
ตกใจอยู่นะอุ้ย
ยังไม่พร้อม
น่ากลัวจริงๆเลย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไปไปไป
โจมตี
An enemy has been defeated.
เฮ้ยโอ้ยังโหด มาจ้าไป assist แล้วไป support แล้วอ้าวเสร็จดิเสร็จมาจ้าเปล่าไม่ได้
Been defeated.
โอ้พยายามแล้ว โอ้โห
ถอย
เดียนาพิวเกิน มองไม่ถึง
โจมตี
โอ้โหเขาออกเกาะเวทเต็มเต็มเลย
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
กลัวเราเหรอไม่น่านะน่าจะเป็นแบบ น่าจะซีเนียลที่เขากลัวไม่น่ากลัวเรา โอเค โอเคค่อยๆนี่รับบทเคลียร์แต่คีฟไม่ค่อยไอ้นี่หรอกเอ้ย
Sickle.
โอ้โอ้โอ้ เข้าไหม โอ้โหอาเรน
Enemy double kill.
โอ้ยลงมาไม่ทันโทษไปละ เป็นกระสือละเหลือแต่หัว เอ้ยเอาเหอะสองทางแล้วเหลือ อีกทางเดียว
Your team has destroyed a tower.
ไม่ตกสามทางแน่เลย โอเคก็ค่อยๆไปแล้วกันเนาะ
Crimson Wave.
เฮ้ยอ่ะมามามานี่เนี่ย อ่ะไปกันหมดละ
I choose the path of ash and flame.
เอ้ยนี่เนี่ ย เออ โอเคเรียบร้อย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาไปบนไปบน เฮ้ย เฮ้ยเห็นเอลสูนะ
Got
จะทำอะไรไม่ได้
in your eyes.
อุ้ย เบาไป โอ้โหโอ้โหสีนี้โหดมาก
Crimson Wave.
โอ้โห เราไม่รอดแน่เลย โดนจับไหม อ้าวคิดว่ารันจะจับไม่จับหรอ
Scarlet Sickle.
เฮ้ยนี่เนี่ย โอเคเราได้ร่างกระสือมาแล้ว ทำไงอันนี้ตอนนี้ยังไงก็ได้ละ
skill ultimate พร้อมแล้ว
แค่ออกให้ถูกจังหวะเนาะ <laughs> ไม่มีบัฟแดง
My vengeance will be sweet
ค่อยๆเดี๋ยวก็ เกิด <laughs> มามามา
and complete.
เออ โอเค
An ally has been defeated.
เป็นกระสือ หนีแล้วเด้อ ไม่อยู่แล้ว โอ้ยอยากแกล้งกระสือ กระสือยิ่งอ่อนแออยู่เด้อเอ้ย ฟอเรนนะ
Our
ไม่ได้
Slayer is pushing.
เข้าเปล่า จะแปลงเป็นกระสือไป เอ้ยเอ้ยโหดโหด
An enemy has been defeated.
โหทีมยังโหดเลย โอ้ยไม่โดนนี่นะน่ะ เอ้ย ลาดได้ไหม
You have defeated an enemy.
อีลาดได้ดีใจ นานๆจะลาดกับเขาได้เล่นมาตั้งนานลาดไม่ค่อยได้เลย ฮะ เอ้ย เอ้ยโดนด้วยโอ้โห เยอะอยู่นะลดแบบไปสองหลอดไอ้สองขีด โอ้โหเขาเขาเล็งเราแน่ๆเลยเรา
An ally has been defeated.
ไปละ ไปแล้วมาจ้าไปเคลียร์คีปดีกว่า เฮ้ยมาจ้าในสนามรบไม่ไหวแล้ว
An enemy has been defeated.
มาจ้าเออ มาจ้าเอง จ้าเนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
นี่เนี่ย ฮึบ
Oh my.
โอเคไป ตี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 
โจมตีป้อมศัตรูเลยโจมตี
นี่เนี่ยนี่เนี่ย เออเฮ้ยเห็นเอลสุ เอ้ยกระเด้งใช่ เฮ้ย ได้
Has destroyed a tower.
มาจ้าเก่งหรือเปล่าล่ะอืม
You have defeated an enemy.
อ่ะ ทำไมค่อยโดนเด้อ อุ้ยเอาเถอะสุดท้ายได้คิวสองตัวสบายใจ
Defeated. An enemy has been defeated.
โอเคก็ชนะเนาะเกมนี้คิดว่าจะแพ้แล้ว เออมาจ้าเล่นยากอยู่นะเออ อุ้ยเนี่ยเราก็จะอยากเติมของวาลไฮอยู่เดี๋ยวรอวาลไฮวันที่สิบห้าเนาะเราอยากเติมพร้อมกับให้ได้ของแก๊ปก็ด้วยพร้อมกันเลยเดี๋ยวก็อาจจะเติมไป
คุณช่างสดใส ดังฤดูร้อน
ก็เดี๋ยวทำคลิปช้าคนอื่นแน่เลยอ่ะคลิปวาลไฮอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ เห็นบางคนเสียไปตั้ง แปดพัน เนี่ย ถ้าแบบอยากให้ได้เลเวลห้าเนาะ แต่ใครเป็น main วาลไฮน่าจะพลาดไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูสกอร์ในเกมนี้กันนะครับ ก็ kill ไปห้าตัวเนาะ ตายสี่แล้วก็ assist แปดเนาะ assist เยอะมาก ที่จริงไม่ได้เป็น mage แล้วเป็น support <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวอันนี้ item ที่ออกในเกมนี้เนาะ เราก็บอกกันเลยว่าออกตามเขาแนะนำเลย ไม่มีคิดเองเลย <laughs> ไม่มีเลย แล้วก็สำหรับรายละเอียดในเกมนะครับ ก็สร้างความเสียหายได้ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รับความเสียหายได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเข้า teamfight สิบสาม ครั้งนะครับ ก็คิดเห็นกับ skin นี้ของมาจ้าก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้เราขอฝากสปอนเซอร์ของด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ เราฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย